ความประทับใจในการมางาน Real and Hobs ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ เข้ามาในงานรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเข้ามาก็สัมผัสได้ถึงความเท่ แล้วก็เนียบมากๆ
อ่า
มันมันเท่มากอ่ะ นี่คือความลงตัวสุดๆเลย สนุกสนานมากค่ะ
แล้วมุมมองการ collab ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
collab ครั้งนี้คืออย่างที่เห็นเลย สวยงามมาก นี่ Hobs และ Real คือเขาใส่ดีไม่พอสวยอีกต่างหาก
ได้ แล้วก็สุดท้ายเลยครับ อยากเชิญชวนแฟนๆ ให้มาร่วมสัมผัสเป็นเจ้าของคอลเลกชันนี้
อ๋อ
อ่ะเชิญชวนนิดนึงครับ
อยากให้ทุกคนมาเป็นเจ้าของนี้เพราะว่าเมื่อกี้ฟังลองใส่แล้ว คือมันดีมากใส่สบายมาก แล้วรู้สึกแบบสวยงามอ่ะ มันไม่ใช่แค่ความสบายแต่มันเท่อ่ะเข้าใจปะ